สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับรายการ Gluay jeng Channel เช่นเคย วันนี้เป็นข้อมูลในการเทรดทองคำประจำวันที่ 18 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2564 นะครับ เริ่มต้นกันที่กองทุนทองคำ SPDR ก่อนเลยนะครับกองทุนทองคำ SPDR วันนี้มีการขายออกอีกแล้วครับ วันนี้มีการขายออกอีกแล้ว ก็ขายออกประมาณสัก 3 ตันนะครับ ประมาณ 3 ตัน เดี๋ยวผมเอาตัวเลขเป๊ะๆเลย แป๊บหนึ่งครับ ก็วันนี้มีการขายออกประมาณ 3.79 ตันนะครับ ปัจจุบันถือครองทองคำอยู่ที่ 1,132.89 ตันนะครับ ก็กองทุนก็ขายออกมาเรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้ทองคำก็เนื่องจากตัว Dollar Index และผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐ10 ปีนะครับ ก็ขึ้นไปเรื่อยๆ ทองคำก็ยังลงได้ต่อนะสำหรับในส่วนทองคำไทยนะครับ ทองคำไทยวันนี้ครับ มีการปรับราคาทั้งหมด 4 ครั้งนะครับ ราคาทองคำแท่งที่ 96.5 ขายออกที่ 25,400 นะครับ และ ราคาทองรูปพรรณที่ 96.5 ขายออกที่ 25,900 นะครับหลุด 26,000 มาแล้ว อัตราแลกเปลี่ยนเงินบาทและเงินดอลลาร์นะครับอยู่ที่ 30.02 นะ ออกลงมาเรื่อยๆครับ ราคาทองคำก็ถือว่าเป็นดีครับ เป็นจังหวะในการเก็บได้ คราวนี้ปฏิทินเศรษฐกิจวันนี้นะครับ ที่น่าสนใจนะครับ สองทุ่มครึ่งนะ สองทุ่มครึ่งใกล้แล้วนะครับ ตอนนี้ประมาณสัก สองทุ่มสิบ นะ เดี๋ยวผมจะรีบอัพลงเลยตอนนี้ ก็ สองทุ่มครึ่งนะครับรายงานใบอนุญาตก่อสร้างนะครับดัชนีภาคการผลิตฟิลาเดลเฟีย แล้วก็ที่ผมสนใจนะครับจำนวนคนที่ยื่นรับสวัสดิการครั้งว่างงานครั้งแรกนะครับ ครั้งก่อนที่ 790,000 คาดการณ์ 760,000 แสดงว่ามีคนยื่นขอรับน้อยลงเนาะแสดงว่าเศรษฐกิจอเมริกาดี และอีกส่วนหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ช่วงเวลาสัก 5 ทุ่มนะครับ สินค้าคงคลังน้ำมันดิบนะครับ ครั้งก่อนที่ -6 ครั้งนี้ -2 นะ ก็ถ้าลบยิ่งมากยิ่งดีนะครับสำหรับไอ้ตัว2 IRI คงคลังน้ำมันดิบนะครับ คราวนี้ก็มาดู ทองคำดีกว่า วันนี้ราคาทองคำนะครับ ก็ยังคงอยู่ในกรอบแคบๆเนาะในช่วงราคาประมาณสัก เดี๋ยวดูกันสิ เป็นไรกันชอบหาว เดี๋ยวดูกันสิ ราคาทองคำวันนี้นะครับทำราคาสูงสุดได้ที่ 1,795 นะครับเป็นราคา1,789 นะครับ และราคาต่ำสุดที่ 1,777 มาวันนี้เลขสวยนะครับ ก็เนี่ยครับทองคำนะก็ดูตรงนี้ไปเลยนะครับเทรนก็ยังคงเป็น downtrend เนาะยังคงอยู่ในกรอบครับพยายามจะเบรก ตรงนี้เหลืออีกประมาณสัก 8 ชั่วโมง 47 นาทีจะหลุดไหมแต่ผมคิดว่าในส่วนความคิดเห็นส่วนตัวนะผมคิดว่าหลุดครับ น่าจะเอาไม่อยู่นะครับตรงนี้ น่าจะรับไม่ไหวน่าจะรับไม่ไหวเนาะ เดี๋ยวลงนี้ปึ๊บเดี๋ยว โอเคครับ ก็เดี๋ยวเราในส่วนของราคาทองคำนะครับ วันนี้ทำราคาสูงสุดที่ 1,777 1,789 เดี๋ยวเราตีกันไว้ก่อนนะ ก่อนที่จะเข้าไปสู่แผนระยะสั้นนะครับ 1777 โอ้โห นี่ตรงนี้เลย แล้วก็อีกโซนหนึ่งคือ 1789 วิ่งแค่นี้ เดี๋ยวเราเข้าไปขยายในชั่วโมงครับ สำหรับทองคำนะครับ ในภาพรวมก็ยังคงเป็นสำหรับผมมองเป็น downtrend เนาะก็ยังย่อลงมานะครับ แต่ว่ายังไม่เกิด low ใหม่เฉยๆแต่ H เนี่ยมันต่ำลงมาเรื่อยๆครับ H1 H2 นะ H2 ต่ำกว่า H1 แล้วตอนนี้แต่เพียงแต่ว่ายังไม่เกิด L2 ที่เป็น low ใหม่ แต่ว่าเนี่ยก็มาเรื่อยๆคือถ้ามองในตรงเนี้ยนะฮะเห็นตัวขาวๆนี่ไหมครับ ถ้ามองเป็น L1 L2 อย่างเงี้ยก็คือเกิดแล้ว แต่ถ้ามองในส่วน loop เนี่ย มันก็ยังครับว่ายังมันก็แต่ว่า H เนี่ยมันต่ำลงมาแล้ว ยังไงผมคิดว่าน่าจะลงได้อีกนะทองน่าจะกดลงได้อีกนะฮะก็คราวนี้ก็มาดูในส่วนข้อมูลที่เกี่ยวกับทองคำกันบ้างนะครับสำหรับผลตอบแทนพันธบัตร30 ปี โอ้โหครับ เป็นไงครับ trend line ของเรายังคงเหนียวแน่นครับ ยืนอยู่ครับเป็นไงครับ ปิดแดงมาแต่เขียวลงมา test แล้วก็ดีดครับ จังหวะนี้ก็ยังคงเป็น up เหมือนเดิม คราวนี้ก็มาดูในส่วนของ dollar index นะครับ ตัว dollar index dollar index ไม่ดีติดแนวต้านแล้วหดเลยครับ โอ้โห แต่ทองก็ยังขึ้นได้ไม่แรงเท่าไหร่นะ สงสัยจะต้องรอช่วงข่าวเวลา สองทุ่มครึ่ง นะครับ คราวนี้ก็มาดูในส่วนอัตรา real yield กันบ้าง real yield ลบ 1.78 โอ้โห ดีขึ้นเรื่อยๆครับ real yield ตัวนี้ ถ้ากลับมายืนมากกว่าศูนย์ขึ้นมาเมื่อไหร่ก็ทองคำก็ไหลได้ยาวครับคราวนี้ก็มาดูทองคำเราจังหวะเดี๋ยวดูครับ ทองคำสำหรับสาย run trend นะ ผมมองว่าเด้งเพื่อ sell อย่างเดียวนะ คิดว่าจุดที่น่าเข้า sell เนี่ยสำหรับ run trend ผมคิดว่าไปรอตรงนี้ครับ ประมาณนัก1815ถึง1818นะครับน่าเข้า sell โซนนั้น ส่วน stop loss หาราคามันเบรกโซนสัก 1825 ขึ้นไปนะครับ สมมติถ้าเขาเบรก 1825 ขึ้นไปก็ยอมนะครับ ส่วนเป้าในการ take profit ฝั่ง sell เนี่ยผมก็เนี่ยครับ เป้าแรกนะ 1745 และเป้าต่อไปที่ 1672 ครับ ผมก็ยังพูดเหมือนเมื่อวานอยู่ดีนะฮะสำหรับสาย run trend เล่นสำหรับสาย run trend จบไปแล้วคราวนี้มานักซิ่งเนี่ยครับเรามาว่ากันนักซิ่งนี้เลย แผนยุทธการตีหัวเข้าบ้านเหมือนเดิมครับ 1777เดี๋ยววางตรงนี้ก่อนกรอบราคา 1777โอเค แล้วก็ 17 ตัวนี้โอเคครับ ก็สำหรับแผนในการเล่นสั้นวันนี้นะครับ แผนในการเล่นสั้น run trend จบไปแล้วเด้งเพื่อเข้า sell นะสำหรับแผนในการเล่นสั้นเดี๋ยวผมดูภาพไกลๆก่อนครับเดี๋ยวผมดูภาพไกลๆก่อนโอเคครับสำหรับแผนในการเล่นสั้นนะครับผมจะเริ่มต้นจากผู้เล่นฝั่ง buy ก่อนนะผู้เล่นฝั่ง buy นะครับโซนเหมาะในการเข้า buy นะเหมาะในการเข้า buy ก็คือโซนประมาณสัก 1,775 นะครับโซนนั้น1,770 ถึง 1,775 ครับในการเข้า buy stop loss หากราคานั้นหลุด 1,760 ลงไปนะครับ ส่วนเป้าในการ take profit ฝั่ง buy เนี่ยผมก็มองแค่ระยะสั้นๆนะ เป้าที่ 1 ก็อยู่โซนประมาณสัก 1,800 นะครับ นะโซนประมาณสัก 1,800 และเป้าที่ 2 อยู่โซนประมาณสัก 1,813 ครับประมาณนี้นะ คร่าวๆนะคร่าวๆประมาณนี้ส่วนผู้เล่นฝั่ง sell เนี่ยผมคิดว่ารอเด้งให้ถึงนู่นเลยครับ 1,810 เนี่ยถึง 1,815 เข้า sell นะครับ stop loss หากราคานั้นเบรก1818 ขึ้นไปนะครับ ส่วนเป้าในการ take profit กำไรฝั่ง sell เนี่ย ผมก็มองเป็น 2 เป้านะ เป้าแรกคืออยู่ประมาณสัก 1,770 นะครับ และเป้าที่ 2 อยู่ที่ 1,746 นะครับมา2เป้านะสำหรับ run วันนี้ ก็ต้องรอดูครับว่าข่าวจะออกมาเป็นยังไงครับ วันนี้ยังไงก็สั้นๆ รวดเร็วนะ ก็ขอให้ทุกท่านได้กำไรนะครับกันทุกๆคนนะครับ ก็อย่าลืมนะครับรายการเราไม่ใช่รายการที่ชักชวนใครมาลงทุนนะครับ การลงทุนนั้นมีความเสี่ยงนะครับ ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนลงทุนทุกครั้งเสมอนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ